สังคมนั้นจะดีต้องดูที่ไหน
ให้ดูที่พลเมืองที่มี
แล้วพลเมืองแปลว่าอะไร
พละกำลังของประเทศนี้
แล้วเราต้องทำยังไงขอมีส่วนช่วยได้ไหมถ้าอยากช่วยทำให้บ้านของเราดีแค่รู้ในสิ่งควรทำและอะไรไม่ควรทำเพียงทำหน้าที่ของเราให้ดี
พลเมืองเด็กพวกเราจะเป็นคนดีรู้สำนึกหน้าที่ของพลเมืองไทยถึงเป็นพลเมืองตัวเล็ก
แต่หากร่วมใจ คนละมือละไม้ ร่วมสำนึกดีเอาไว้ เราจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
พบกับพลเมืองตัวเล็กเด็กสามวัยในปฏิบัติการเชิงรุกกระตุกสำนึกดีหน้าที่พลเมืองไทยกันอีกครั้งแล้วนะครับ เออถ้าจะบอกว่าความมีวินัยบ่งบอกถึงนิสัยของคนในชาติและวันนี้คนไทยนึกถึงวินัยในเรื่องไหนเป็นอย่างแรกกันนะ
การเข้าแถวอะ
เข้าแถวค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องเข้าแถวค่ะ
การต่อคิวซื้ออาหารนะคะ ซื้อบัตรคิวอะไรอย่างนั้นซื้อตั๋วค่ะ
สังคมนั้นจะดีต้อง
วันนี้ผมอยู่ที่เยาวราชนะครับมาสังเกตการณ์นิสัยของประชาชนที่เยาวราชนะครับ พี่อยู่ตรงนี้ทุกวันหรือเปล่าครับ
อยู่ที่ทุกวันครับ
แล้ววันนี้วุ่นวายกับปกติหรือเปล่าครับ
ปกติไม่วุ่นวายเพราะวันนี้เขามาไหว้เสริมดวง
พี่คิดยังไงว่าถ้าเกิดคนมีระเบียบกว่านี้เนี่ยจะดีกว่านี้หรือเปล่า
ก็ถ้าถ้ามันมีระเบียบวันนี้คือว่าคนเขาไม่เดินเพราะอะไรคนเขาต้องสัญจรไปมารถก็ต้องวิ่งถ้าไม่มีวุ่นวายแปลว่าตรงนั้นน่ะที่เงียบไม่คึกคักอะครับ
โว้วแค่คำตอบแรกก็ทำเอาพลเมืองตัวเล็กที่สุดของเราเขาอึ้งไปเลยครับเจอแม่ค้าไม่สนใจเรื่องเข้าคิวเข้าแถวแม่พลิกความคาดหมายของน้องพลไปมากๆแล้วพลเมืองไทยทั้งหลายคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
บรรยากาศตอนนี้วุ่นวายมากเลยครับผมตอนนี้ก็ คนก็ แห่กันข้ามถนนทำให้จราจรติดขัดไปทั้งรถเมล์รถรถส่วนบุคคลรถตุ๊กตุ๊กรถแท็กซี่เต็มถนนเลยครับ
ยังไม่ข้ามนะครับ ยังไม่ข้ามนะครับ ขอความกรุณาอย่าทำอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะท่านจอดอย่างเงี้ยไม่เรียบร้อยนะครับแสดงถึงความไม่เป็นระเบียบในสังคมผมไม่รู้ว่าท่านเป็นคนไทยหรือเปล่าพูดไทยยังไม่ชัดนะ ผมว่าผมพูดภาษาไทยชัดแจ้งแจ้งเลยนะครับอย่าทำนะครับ
โอ้คุณตำรวจทำงานหนักมากเลยครับหยุดรถให้คนข้ามถนนปล่อยให้รถเดินผ่านไม่ให้รถจอดเพราะวันนี้มีงานนะครับ
วันนี้พลเมืองตัวเล็กเด็กแนวอย่างนายกีตาร์ตื่นเช้ากว่าปกติมากๆเลยครับเพราะเขาอยากเห็นภาพชัดๆของวินัยในอีกโลกหนึ่งครับ
พระทุกรูปท่านจะทราบท่านจะรู้ว่าท่านจะบิณฑบาตไปสายไหนเวลาเท่าไหร่ ตามเวลาที่ได้นัดหมายกันไว้นั่นเองหรือเรียกง่ายๆว่ารู้หน้าที่เนี่ยหน้าที่ของความเป็นพระจะต้องออกบิณฑบาตไม่ใช่ว่าหลับๆนอนอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องรู้หน้าที่ของท่านโดยตรง
ครับก็ตอนนี้ห่างจากบริเวณวัดมาไกลพอสมควรฮะแถว การเดินเพื่อที่จะออกไปบิณฑบาตของพระภิกษุสงฆ์ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยครับ ก็จากที่ผมได้ติดตามภารกิจของพระภิกษุสงฆ์ในวัดนี้ตั้งแต่ปีห้าจนถึงเวลาปัจจุบันนี้อยากให้พระอาจารย์อธิบายการอยู่ร่วมกันของพระสงฆ์ที่นี่นิดนึงครับ
การอยู่ร่วมกันของพระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์ยึดหลัก พระธรรม พระวินัย ถ้าขาดหลักพระธรรมวินัยสิ่งเหล่านี้นะ การอยู่ร่วมกันก็อยู่ยากอย่างที่เห็นเมื่อเช้าใช่ไหม
ครับผม
เดินไปบิณฑบาตก็ไปพร้อมกันเป็นแถว
ครับ ครับ
เรียบร้อยสวยงาม
จากที่ผมได้สังเกตเห็นเมื่อเช้าระหว่างการเดินทางไปบิณฑบาตพระบางรูปที่แก่กว่าปรับต้องเดินตามหลังพระที่ยังหนุ่มกว่า
การที่อย่างน้องกีตาร์มองเห็นอย่างนั้นก็เพราะว่า พระเคารพพรรษาเป็นหลัก ใครบวชก่อนรูปไหนบวชก่อนรูปนั้นแหละเป็นอาวุโสคือมีพรรษามากกว่าไม่ได้เคารพ
อ๋อ
ตามวันเดือนปีเกิดถึงแม้รูปนั้น จะมีอายุ มากในทางโลก
ครับ
แต่มาบวชที่หลัง ก็ต้องเคารพ รูปที่อายุน้อยกว่าแต่บวชก่อนเพราะท่านเกิดในทางธรรมก่อนนี่แหละคือการเคารพ พันเตเคารพอาวุโส
เรื่องวินัยพูดจริงๆแล้วมันก็มีหลายอย่าง แต่ว่าภาพที่เราน่าจะแบบคนทุกคนน่าจะประสบหรือว่าเห็นง่ายๆ ก็คือเรื่องของการเข้าคิวรถตู้ ก็เลยวันนี้เราก็เลยมาอยู่ที่วินรถตู้กัน มาดูว่าคนเขาต่อคิวขึ้นรถตู้กันยังไงบ้างเงี้ย โอ้คิวยาวมากเลยค่ะ แล้วคนสุดท้ายเขาจะรู้สึกยังไงเนี่ย พี่คะ พี่รู้ไหมคะว่าพี่เป็นคนสุดท้ายของคิวนี้ค่ะตอนนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ยาวมากเลยนะคะ
ยาวมากเลยค่ะ
รออย่างนี้เบื่อยังคะพี่
เบื่อก็ต้องทนเนาะ
<laughs> การที่คิวเนี้ยค่ะ ถึงแม้จะยาวมากๆเลยอะค่ะ แต่ว่าทุกคนต่อคิวกันน่ะพี่รู้สึก รู้สึกว่ามันดีไหมคะ
ดีค่ะ ดีกว่าแบบไม่มีระเบียบอะ เขาแบบจัดเป็น
อืม
ค คิวงี้โอเคอะค่ะ
อืมถ้าเกิดเขาไม่จัดคิวแล้วทุกคนยื้อแย่งกันพี่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ถ้าจะมีเรื่องทะเลาะกันเหมือนกันนะค่ะ
หนูว่าก็เป็นไปได้นะพี่คนเยอะมากจริงๆ
ใช่อะค่ะ
ต่างคนก็ต่างรีบ
ใช่ อย่างถ้าวันจันทร์น่ะค่ะ แบบรถมันจะติดทางด่วน ใช่ไหมคะ คิวจะเยอะมากกว่านี้อีกอะค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วทุกคนแบบมีสีหน้าหงุดหงิดอารมณ์เสียไหมคะ
ไม่ค่ะ เห็น เขาก็ธรรมดา อย่างเงี้ย แต่มันก็ไหลไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันไม่ทันไร พี่เขาก็ไม่ใช่คนสุดท้ายแล้วหรอกครับ แต่ทุกคนก็ยังอยู่ในแถว เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมาก
พี่รู้สึกไงคะตอนนี้เป็นคนสุดท้ายของแถวค่ะ
<chuckles>
<laughs>
รู้สึกว่าถึงออฟฟิศช้าแน่ๆเลย <laughs>
อ้าวเหรอ อย่างพี่นี่ต้องมีภารกิจรีบไปทำคือต้องเข้าออฟฟิศให้ทันนี่รู้สึกแบบ
ใช่ใช่
หงุดหงิดไหม ที่แบบคิวยาวรอเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็นิดนึง <chuckles> ก็หงุดหงิดนิดนึงค่ะ
<chuckles> เร่งใช่ไหมตอนนี้
ใช่ <laughs>
สังคมนั้นจะดีต้องดูที่ไหน
ให้ดูที่พลเมืองที่มี
คุณลุงคะ
แล้วคน
วุ่นโอ้ย กำลังวุ่นอยู่เลยค่ะ
ครับ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ดูชุลมุนนิดนึงนะลุงนะเวลาไหนที่ลุงหนักใจที่สุดคะ
ครับ ไม่มีครับผู้โดยสารก็เป็นกันเองหมด
อ๋อเหรอแล้วเวลารถขาดอะหนักใจไหม
ครับ ก็หนักใจเลยครับแบบว่ารถมาไม่ทันเกรงใจผู้โดยสาร
วันนี้ก็ได้เห็นสิ่งที่แบบสะท้อนถึงวินัยของในสังคมไทย คือคิวรถตู้ยาวมาก แต่ว่าทุกคนก็ยังต่อคิวแล้วก็รอที่จะขึ้นรถได้ เราเคยบอกว่าคนไทยไร้ระเบียบวินัย คนไทยแบบไม่สามารถทำอะไรที่มัน เป็นระเบียบวินัยได้ แต่ว่าวันนี้เป็นว่า คือภาพเนี้ยค่ะ คือเห็นได้ชัดว่าเกิดขึ้นได้จริงๆในสังคมไทยนะ มันอาจจะแบบไม่ได้เริ่มต้นจากการที่ทุกคนพร้อมที่จะทำเอง แต่ถ้าเกิดมีคนนึงเริ่มต้นจัดระเบียบอย่างพี่ควรจัดระเบียบจัดคิวอย่างเงี้ยค่ะ คือภาพแบบนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้อะค่ะ
สังคมนั้นจะดีต้องดูที่ไหน
ให้ดูที่พลเมืองที่มี
แล้วพลเมืองแปลว่าอะไร
พละกำลังของประเทศนี้
แล้วเราต้องทำยังไงขอมีส่วนช่วยได้ไหมถ้าอยากช่วยทำให้บ้านของเราดีแค่รู้ในสิ่งควรทำและอะไรไม่ควรทำเพียงทำหน้าที่ของเราให้ดี
มาถึงเยาวราชย่านที่ไม่เคยเงียบเหงา น้องพลพลเมืองตัวเล็กที่สุดของเราจะมองเห็นอะไรเกี่ยวกับวินัยของคนไทยบ้างนะ
พี่ครับ แล้วถ้าเกิดคนอยากมาทานแล้วข้างในไม่มีที่นั่งนี่ทำยังไงครับ
ก็ต้องรอครับ รอคิวแป๊บเดียวครับ ไม่นานครับ
แล้วถ้าเกิดคนเยอะล้นมากเลยเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
ก็จะมีคนจัดคิวให้นะครับน้อง ข้างในก็เข้ามาเรื่อยๆ
ปกติไม่ทราบว่าร้านพี่นี่ขายดีป่ะครับ
ก็ขายดีเรื่อยๆ
เข้าแถวกันเป็นระเบียบเลยเนี่ยพอมันจะ work ไหมครับ
อยู่ตามตลาดนี่ฉันว่าไม่ work หรอก อย่างอย่างนี้นะเห็นหน้าลูกค้าชัดๆใช่ไหม ลูกค้าก็คงมันจะไม่มีเรียงแถวเรียงคิวอย่างนี้มันก็ผิดปกตินะสำหรับงานตลาด
แล้วมีบ้างไหมครับที่แบบมีคนมาแล้วก็ไม่ได้ดูว่าตัวเองมาทีหลัง แล้วก็มาที่จะเร่งเอาของนี่มีบ้างไหมครับ
ก็นานๆเจอที อย่างนี้เห็นไหมมาทีหนึ่งสิบถุง แล้วพอคนอื่นมาเนี่ยจะเอาเลยก็บอกพี่เขาสั่งไว้สิบถุง นอกจากบอกว่าเออคุณฮะขอเขาไปก่อน หนึ่งถุง ก็เขาก็ยอม
อย่างที่เจ๊แดงบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดจะให้เข้าแถวในตลาดเนี่ยมันก็ไม่ work เพราะว่า มันทั้งช้าทั้งไรเขาใช้ระบบจำเอาแล้วบางทีคนคนที่สั่งเยอะแต่คนที่สั่งเลยก็ขออนุญาตเขาขอคนนี้ไปก่อนได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมก็เคยเจอตัวอย่างเช่นที่โรงเรียนเนี่ยผมกำลังต่อคิวรอเฟรนช์ฟรายอยู่อร่อยมาก เออตอนนี้ผมก็ถือจาน แล้วดูมีฝรั่งคนนี้มา cut มาแบบแซงหน้าผมก็พยายามที่จะผมขออนุญาตนะ พยายามที่แบบอย่างเงี้ยแล้วผมผมก็บอกว่า why you cut the line ก็คือทำไมคุณแซงคิวอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็ไม่ได้ตอบแล้วเขาจู่ๆเขาก็ยอมไปด้านหลังอะไรผมก็ถ้าเกิดเป็นการมาก่อนมาหลังเนี่ยถ้าเกิดถ้าคุณมาหลังคุณมีคนมาก่อนต่อคิวกันอยู่แล้วมาหลังทีหลังมันทำให้คุณเหมือนรู้สึกว่า แบบไม่ไม่ให้เกียรติคนที่เขาต่อคิวก่อนหน้านั้นนะฮะแล้วพี่รู้สึกยังไงเวลาที่พี่เห็นคนต่อคิวกันแบบรอซึ่งกันและกันพี่รู้สึกยังไงครับ
ดี บางคนลูกค้ายังบอกคนแก่นะให้เขาก่อนเขามีมารยาทไง
พลเมืองเด็กพวกเราจะเป็นคนดีรู้สำนึกหน้าที่ของพลเมืองไทย
นั่นไงครับจริงๆแล้ว ใครๆก็อยากเห็นคนไทยมีระเบียบวินัย ใครมาก่อนมาหลัง
ถึงเป็นพลเมือง
ก็เรียงลำดับกันไปดีกว่าไหมล่ะครับ
ไทย เราจะพบสิ่งใหม่ที่ดี